สี่สามสอง
เป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกก็ว่าได้ครับ เมื่อหนังสือพิมพ์กระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนออกมาประกาศว่า แจ็คหม่า เจ้าของอาลีบาบา เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน ฮือฮาเพราะว่าแจ็คหม่านี่เป็นนายทุนระดับโลก เป็นคนทำมาหากินกับเรื่องกำไรขาดทุนเป็นเรื่องของการใช้ทุนเพื่อขยายผล เป็นบริษัทระดับโลกที่ มองบรรทัดสุดท้ายหรือกำไรขาดทุนเป็นหลัก คอมมิวนิสต์ ไม่ได้คิดแบบนี้นี่ครับ แต่ว่าทำไม จึงเป็นที่ฮือฮาความจริงสำหรับผมนี่ แจ็คหม่าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่น่าจะแปลกใจ แต่ว่าสื่อต่างประเทศสื่อฝรั่งโดยเฉพาะบอกโอ้โห ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่าแจ็คหม่าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ ทั้งๆที่ความจริงเนี่ย ถ้าจะดูการเมืองและเศรษฐกิจของจีนก็ต้องมองครับว่า ไม่มีอะไรไม่เกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนแน่นอน ดังนั้นที่ว่าแปลกก็คงจะเป็นว่าก่อนหน้านี้นี่แจ็คหม่าไม่เคยพูดถึงการเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนของตัวเอง เคยมีคนถามเหมือนกัน แจ็คหม่าก็ไม่เคยตอบ และโฆษกของอาลีบาบา ก็ไม่เคยให้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตามแต่หนังสือพิมพ์ People's Daily ออกมาประกาศหราเลยครับเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี ที่เติ้งเสี่ยวผิงเปิดประเทศจีน จึงมีรายชื่อของผู้ที่มีคุณูปการ ผู้ที่ช่วยทำให้นโยบาย เปิดประเทศของจีนประสบความสำเร็จถึงวันนี้ อยู่ดีๆก็มีชื่อของแจ็คหม่าโผล่มา และไม่ใช่เพียงแค่เป็นผู้มีคุณูปการต่อการสร้างให้ จีนนั้นบรรลุถึงเป้าหมายของการเป็นประเทศที่ถึงแม้จะเป็นระบอบคอมมิวนิสต์สังคมนิยม แต่ก็พัฒนาแบบเศรษฐกิจการตลาด ที่เรียกว่า Market Economy นี่เป็นวิธีพลิกแพลงของเติ้งเสี่ยวผิง ที่มีคำขวัญบอกว่าแมวสีดำหรือสีขาว แมวสีอะไรไม่สำคัญขอให้จับหนูได้เป็นพอ พอประโยคนี้ออกมาจากปากเติ้งเสี่ยวผิงเท่านั้นแหละครับชัดเจนนะครับว่า พรรคคอมมิวนิสต์จีนเปลี่ยนไปแล้วครับ ดังนั้นการที่มีข่าว ในสื่อต่างประเทศวิเคราะห์กันใหญ่เลยว่าเอ๊ะแจ็คหม่าไปเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นี่มีความหมายอย่างไร นายทุนระดับโลกอย่างแจ็คหม่าไปเป็นคอมมิวนิสต์ได้หรือไม่ ต้องดูด้วยครับว่าในประกาศของหนังสือพิมพ์ People's Daily วันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อแจ็คหม่านะครับมีชื่อนักธุรกิจมีชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับการ ต่อยอดเสริมสร้างให้ประเทศจีนมีนโยบาย เปิดประเทศเนี่ย ที่น่าสนใจมากก็คือว่าเคียงเคียงคู่กันกับแจ็คหม่านั้นก็มีชื่อของ เจ้าของ ป่ายตู้ ซึ่งก็เป็นบริษัทเทค ที่โด่งดังของจีน ป่ายตู้คือโรบินลี ก็ได้รับการเอ่ยขานในประกาศนั้นว่ามีส่วนช่วยในการทำให้จีนเปิดประเทศแล้วสามารถแข่งขันกับทั้งโลกได้ ไม่แต่เท่านั้นครับชื่อของโพนี่มาเจ้าของ Tencent ซึ่งก็รวยไม่แพ้แจ็คหม่า เผลอๆเศรษฐกิจของจีนจะได้รับการผลักดันจาก โพนี่มามากกว่าแจ็คหม่าด้วยซ้ำไปแต่ว่า โพนี่มานี่เป็นคนเงียบครับไม่ใช่เป็นนักพูด หรือว่าเป็นนักสร้างภาพอย่างแจ็คหม่า ไม่เคยเห็นเขาให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวด้วยซ้ำไป ฉะนั้นสไตล์ของโพนี่มาของเทนเซ็นจึงค่อนข้างจะเก็บตัว ถ้าโพนี่มามีการถูกระบุว่าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนนี่สิ จะมีคำอธิบายว่าอ๋อเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ไม่อยากให้มีภาพสลับซับซ้อนระหว่างธุรกิจกับคอมมิวนิสต์เนี่ย ก็ไม่พูดดีกว่าแต่ว่าทั้งโรบินลีของป่ายตู้ กับโพนิมาของเทนเซ็นนั้นในประกาศของ People's Daily เนี่ยไม่ได้บอกว่าสองคนนี้เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ เพียงแต่ระบุอยู่ในรายชื่อผู้ที่รัฐบาลยกย่องว่ามีส่วนช่วยประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง แต่กรณีแจ็คหม่านี่สิครับ ที่ออกมาเด่นชัดเลยว่าเป็นสมาชิกพรรค เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ และถ้าเป็นแล้วต้องทำอะไรในฐานะเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ก็ไม่แน่ใจ เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วทำธุรกิจ ลักษณะ เป็นนายทุนเต็มตัวผิดหรือเปล่าก็ไม่มีใครตัดสินแต่วันนี้ รัฐบาลจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีน ต้องการให้นักธุรกิจระดับโลกอย่างแจ็คหม่าอย่างโพนี่มาและโรบินลี ช่วยผลักดันเพราะว่าสามบริษัทนี้เนี่ย มีส่วนสำคัญมากในการทำให้ภาพลักษณ์ของจีนในเวทีสากลสามารถแข่งขันได้อย่างเต็มภาคภูมิ และถ้าพูดถึงสามบริษัทนี้เขามีคำย่อครับเป็นที่รู้กัน บี เอ ที บี เอ ที บี เอ ที นี่ก็คือไปตู้อาลีบาบาและ Tencent สามบริษัทนี้เรียกย่อๆว่า แบท แบท สามบริษัทนี้ถือว่ารวมตัวแล้วเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีของจีนสามบริษัทในแนวหน้าแข่งกับใครในโลกนี้ได้หมด ดังนั้นข่าวเกี่ยวกับแจ็คหม่าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าผมไม่แปลกใจ ฝรั่งอาจจะแปลกใจเพราะฝรั่งนึกว่าที่เมืองจีนเขาแยกการเมืองออกจากธุรกิจ ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน โดยเฉพาะขณะนี้ ยุคเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยอาจจะยังเขินๆอยู่และก็มีคำว่า จีนยังเป็นสังคมนิยมยังยึดมั่นในหลักการสังคมนิยม พูดง่ายๆคือยังไม่ประกาศว่าตัวเองไม่ใช่คอมมิวนิสต์ แต่ใช้ระบบเศรษฐกิจการตลาด หมายความว่าเริ่มขยับตัวเข้ามาสู่โลกทุนนิยมแต่ก็ไม่ยอมรับครับถึงทุกวันนี้ก็ตามเนี่ย สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนเวลาไปปราศัยไปพูดจากับ คนทั้งหลายในประเทศจีนก็ยังยึดมั่นว่าเราจะต้องเป็นประเทศสังคมนิยม ที่มีหลักการ แต่ขณะเดียวกัน ก็จะมีเศรษฐกิจที่เป็นอัตลักษณ์ของจีน สังคมนิยมแบบอัตลักษณ์ของจีนนะครับฟังให้ดี ก็แปลว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นสังคมนิยมแบบเดิม ที่เคย ยึดถือโดยสหภาพโซเวียต ซึ่งวันนี้คือรัสเซีย สหภาพโซเวียตวันนี้รัสเซียก็ไม่เรียกตัวเองว่าคอมมิวนิสต์แล้วนะครับ ฉะนั้นในโลกนี้เนี่ยที่ยังเรียกตัวเองว่าคอมมิวนิสต์เนี่ย ก็น่าจะมีคิวบา และเกาหลีเหนือเท่านั้น จีนก็ไม่เรียกตัวเองว่าเป็นคอมมิวนิสต์เต็มตัว ใช้คำว่าสังคมนิยมเท่านั้น รัสเซียนี่ถามเลยครับถามคนรัสเซียคนไหนก็ตามแต่เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นคอมมิวนิสต์แล้วทุกวันนี้เขาเป็นประชาธิปไตย แต่รัสเซียก็ไม่เคยบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบรัสเซียนะครับ รัสเซียก็พูดกว้างๆว่าฉันไม่ใช่คอมมิวนิสต์ฉันเป็นประชาธิปไตย ก็จึงมีจีนเท่านั้นแหละครับ ที่ผสมปนเประหว่างสังคมนิยมกับทุนนิยม และแน่นอน เรื่องของเงินรายได้ธุรกิจการลงทุน แม้กระทั่งนโยบายใหญ่ อย่างเช่น One Belt One Road ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพยายามที่จะ ส่งเสริมไปทั่วโลกเนี่ย ก็เป็นเรื่องของทุนนิยม ถึงขั้นที่ว่าให้ประเทศ ที่ไม่มีสตางค์สร้าง รถไฟถนนหนทางท่าเรือเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของ One Belt One Road เนี่ย จีนยังให้ยืมเลยครับ จนกระทั่งถูกรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ของอเมริกาวิจารณ์เลยว่านี่ไงจีนเนี่ยใช้วิธีการหลอกล่อประเทศต่างๆให้กู้สร้างส่วนที่โยงกับ One Belt One Road ของจีนจนกระทั่งเป็นหนี้สินรุงรัง และทำให้ประเทศต่างๆเหล่านี้กลายเป็นทาสของจีน นี่ก็คือทุนนิยมชัดๆและก็แปลกด้วยว่าอเมริกาซึ่งเป็นเจ้าพ่อทุนนิยมเนี่ยกำลังชี้ไปที่จีนบอกว่าคุณใช้ความเป็นทุนนิยมเก่งกว่าผมอีก อย่างนั้นใช่หรือไม่ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องแจ็คหม่าเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่า มันไม่ชัดเจนนะครับ ที่ People's Daily ยืนยันว่าแจ็คหม่าเกี่ยวข้องกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างเป็นทางการ แล้วก็เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลปักกิ่งพยายามที่จะให้ ธุรกิจเอกชนของจีนเนี่ยมา เข้าสู่เส้นทางค่านิยมของพรรคมากขึ้น ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะว่า ยักษ์ใหญ่ทั้งสามไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่าโพนี่หม่าหรือริชาร์ด ลี โรบินลีเนี่ย ต่างก็รู้ว่า ถ้าจะทำธุรกิจของตัวเองในระดับโลกโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็ จะต้องเดินตามสายของ พรรคคอมมิวนิสต์จีน นโยบายพรรคคอมมิวนิสต์จีน จะต้องอยู่เหนืออะไรทั้งหมด เพราะเป็นไปไม่ได้ครับ ที่นักธุรกิจยักษ์ของจีนเหล่านี้เนี่ยจะกล้าทำอะไร ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือรัฐบาลจีนกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ มีการพูดถึงขั้นที่ว่า นักธุรกิจยักษ์คนไหน เดินออกนอกเส้นทางพรรค หรือทำตัวเป็นผู้มีความคิดอิสระ หรือทำตัวคล้ายๆกับไม่สนใจความเป็น พรรคคอมมิวนิสต์ของจีน จะถูก เขี่ยออกไป นอกเส้นทางเผลอๆนี่อาจจะถูกฟ้องอาจจะถูกตรวจสอบเรื่องภาษี อาจจะมีการซุบซิบนินทาว่ามีคอร์รัปชันอะไรในบริษัทนั้น และถ้าหากร้ายแรงจริง ก็อาจจะถูกฟ้องร้อง จนกระทั่งธุรกิจนั้นๆอยู่ไม่ได้ เพราะสำหรับสีจิ้นผิงแล้วความจงรักภักดี เป็นสิ่งที่ไม่มีคำว่าย่อหย่อนหรือผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่าไม่ว่าจะเป็น โรบินลีหรือว่าจะเป็น โพนี่หมาก็ตาม ต้องสวามิภักดิ์ต่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทั้งสิ้น ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจ ที่ว่า ผู้นำทางธุรกิจเหล่านี้ จะต้องทั้ง เปิดเผยและไม่เปิดเผยเป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ดังนั้นเรื่องนี้จึงน่าสนใจมากเพราะว่า มันมาถึงจุดหนึ่งครับที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ต้องการให้เอกชนตัวเองออกไป ทำธุรกิจต่างประเทศ พยายามที่จะให้ประเทศจีนนำหน้าต่างประเทศแม้กระทั่งเรื่อง เอ ไอ เนี่ยก็มีนโยบายเลยนะครับว่าห้าปีจากนี้ไป จีนจะต้องชนะอเมริกาทางด้าน เอ ไอ การจะประกาศนโยบายอย่างนี้ได้ต้องปล่อยให้เอกชน ไปทำรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนทำไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันพรรคคอมมิวนิสต์จีน ก็ต้องการให้นักธุรกิจ บริษัทเทคยักษ์ยักษ์ที่มีความสามารถทางด้านนวัตกรรมเหล่านี้ เดินตามแนวทางที่พรรควางเอาไว้ด้วย เพราะถ้าหากสีจิ้นผิงยอมให้ นักธุรกิจ อภิมหาเศรษฐีเหล่านี้ทำอะไรตามตัวที่ตัวเองเห็นหรือว่ายอมให้ไปจับไม้จับมือกับโลกตะวันตก และไปแปรสภาพหรือไปทำอะไรก็ตามแต่ที่ ไม่สอดคล้องต้องกันกับทิศทางของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ยากเลยครับ สีจิ้นผิงยอมที่จะไม่ให้ เอ ไอ ไม่ให้นวัตกรรมจีนเนี่ยล้ำหน้ามากกว่าอเมริกา ตราบเท่าที่ ผู้นำธุรกิจยักษ์ใหญ่อภิมหาเศรษฐีเหล่านี้ ยังอยู่ในแนวทางของพรรคสีจิ้นผิงสนับสนุน อย่าลืมนะครับว่าพรรคมีอิทธิพลเหนือกฎกติกา ของธุรกิจทุกประเภท ดังนั้น ถ้าหาก นักธุรกิจระดับโลกที่มาจากจีน ไม่ทำตามสิ่งที่พรรคต้องการ ก็อยู่ไม่ได้ครับ นี่คือประเด็นที่จะต้องเข้าใจ นี่จะต้องมองให้ชัดเจนว่านี่คือจีน นี่มิใช่ประเทศประชาธิปไตย ที่การเมืองแยกออกจากธุรกิจ หรืออย่างที่นักธุรกิจจีนที่อยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกพยายามทำธุรกิจทำมาหากินอย่างเดียวไม่เอาตัวเองไปผูกพันกับการเมือง ในหลายๆประเทศทำได้ หรือในบางประเทศ ในอาเซียนเนี่ยนักธุรกิจจีนที่มีสตางค์ ถึงแม้จะไม่ลงไปเล่นการเมืองก็ใช้วิธีการสนับสนุนพรรคการเมือง ทางอ้อม และส่วนใหญ่ก็จะทำแบบพ่อค้านั่นก็คือ สนับสนุนพรรคการเมืองเกือบทุกพรรค พรรคไหนขึ้นมาเป็นรัฐบาลธุรกิจคนจีนเหล่านี้ก็ยังอยู่รอดได้ มีเส้นสายมี connection เข้าไปถึงภายใน ของ รัฐบาล จะมาจากการเลือกตั้งจะมาจากวิธีการแต่งตั้งก็ตาม ถึงขั้นที่ นักธุรกิจจีนเหล่านี้เนี่ย ใกล้ชิดกับนักการเมืองประเทศต่างๆเหล่านั้น เอาคนของตัวเองหรือคนที่ตัวเองเชื่อว่าจะช่วยเหลือตัวเองไปเป็นรัฐมนตรีในครม.ของประเทศเหล่านั้นยังมีเลยครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อประเทศต่างๆนะครับ ฟังดูก็รู้ แต่ที่จีนนี่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ที่จีนนี่นักธุรกิจอย่างแจ็คหม่านี่จะบอกว่าผมช่วยพรรคคอมมิวนิสต์จีนครับผมทำธุรกิจแน่นอนครับผมจะต้องเดินตามเส้นทางนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์จีนครับ ยังไงยังไงผมก็ตามแต่ขอไม่ไปยุ่งได้ไหมครับขอไม่ไปเป็นสมาชิกพรรคขอไม่มีหน้าตาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ได้ไหมครับ ยากครับ ดังนั้น พอข่าวนี้ออกมา People's Daily ออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนมีชื่อของแจ็คหม่าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน จึง กลายเป็นประเด็นขึ้นมา ประเด็นนี้คนจีนไม่แปลกใจ สื่อฝรั่ง แปลกใจฮือฮากันใหญ่วิเคราะห์กันใหญ่ ผมเชื่อว่าสื่อในประเทศไทยในอาเซียนก็คงไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่ายังไงยังไงก็ต้องรู้แล้วครับว่า แจ็คหม่า จะโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็จะต้องประกาศว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของ กลไกรัฐ กลไกรัฐนี่จะเป็นรัฐบาล จะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่ นักธุรกิจยักษ์ทั้งหลายของจีนต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อที่จะแสดงว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ทิศทาง ที่พรรค กำหนดไว้ ต้องไม่ลืมนะครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยบริหารข้างบนสุดโดย ห้าคน ห้าคนนี้กำหนดทุกอย่างในประเทศจีน ห้าคนนี้กำหนดว่ารัฐบาลเป็นใครครม.มีใครบ้าง และห้าคนนี้ที่อยู่ในโพลิตบูโร กรมการเมืองซึ่งเป็นกลไกสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นเนี่ย จะเป็นคนวางนโยบายทั้งแง่รัฐบาลและเอกชนด้วย ดังนั้นถึงแม้ว่าแจ็คหม่าเวลาออกต่างประเทศขึ้นเวที พูดกับสาธารณชนจะดูเหมือนว่าแกมีความมั่นใจ จะดูเหมือนว่าแกแสดงความคิดเห็นโดยอิสระ แต่ไม่ครับ ฟังให้ดีอ่านระหว่างบรรทัดให้ดีสิ่งที่แจ็คหม่าพูด จะสอดคล้องกับ รัฐบาลและพรรคคอมมิวนิสต์จีนเสมอ ถึงแม้ว่าบางวลีบางประโยคจะไม่พูด เป็น สำเนียงเดียวกันหรือใช้คำเดียวกันกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน แต่ว่า เนื้อหานี่ ใช่เลยครับ สงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนแจ็คหม่าก็ออกมาพูดพูดแรงด้วยบอกว่า สงครามการค้าที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีนเป็นเรื่องที่ stupid ที่สุดเป็นเรื่องงี่เง่าที่สุดไม่มีใครได้ประโยชน์เลย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ประโยคนั้นฟังดูเหมือนกับแจ็คหม่าพูดกลางๆระหว่างจีนและอเมริกาก็คง stupid พอๆกัน no ฟังให้ดี สิ่งที่แจ็คหม่าพูดนั้นคือด่าอเมริกา ด่าโดนัลด์ทรัมป์ แล้วถ้าจำได้ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆยังไม่ทันสาบานตนเลยแจ็คหม่าบินไปโน่นแล้วครับ ไปที่ทรัมป์ทาวเวอร์ไปเจอกับทรัมป์ที่นิวยอร์ก แล้วก็ไปประกาศว่า จะช่วยสร้างงานห้าล้านตำแหน่งใน อเมริกาทรัมป์ดีใจใหญ่เลย แต่พอเกิดเรื่องปั๊บเนี่ยแจ็คหม่าบอกว่าคำมั่นสัญญาของผมเรื่องสร้างงานให้กับสหรัฐอเมริกาขอยกเลิกครับ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ไม่เอื้อ ต่อการที่ผมจะทำอย่างนั้น ชัดเจนไหมครับว่านี่คือแจ็คหม่า สวมวิญญาณ ของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเพื่อจะมากดดันทรัมป์ ไม่ใช่แนวทางของนักธุรกิจ ไม่ใช่แนวทางของเอกชนที่จะปะทะกับการเมืองระดับโลกอย่างนี้แน่นอน ดังนั้น เรื่องนี้จึงน่าสนใจ เรื่องนี้จึงต้องมองต่อไปว่า แปลว่าต่อไปนี้เนี่ยธุรกิจทุกอย่างตั้งแต่ใหญ่สุดระดับโลกไปจนถึง เอส เอ็ม อี Startup ต้องเป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน คุณก็ยัง ต้องทำตามนโยบายนั้น การเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนนี่ไม่ง่ายนะครับเขาต้องตรวจสอบต้องผ่านด่านต่างๆมากมายต้องเป็นคนที่มีประวัติและมีกิจกรรมที่ เอื้อต่อพรรค จริงๆประชากรจีนเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนเนี่ย ที่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็มีบัตร โชว์ ว่าเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย มีแค่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านคนเท่านั้นครับ น้อยมากและพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ ถือว่าการเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย สมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ต้องโดดเด่นกว่าการไม่เป็นสมาชิก นี่แหละ เมื่อแจ็คหม่าเป็นหนึ่ง ในแปดสิบกว่าล้านคนที่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีน จึงถือว่าเป็นเกมการเมืองและธุรกิจที่มา บรรจบกัน อย่างน่าตื่นตาตื่นใจก็ว่าได้ ไม่แปลกแต่ว่า น่าสนใจ ไม่ต้องตื่นเต้นแต่ต้องศึกษา ว่าต่อไปนี้ ธุรกิจทุกอย่างของจีนไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองและไม่มีอะไรที่มาอยู่ใต้สายตาการควบคุมดูแลของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เป็นอันขาด ประเทศไทยเราที่มี ความสัมพันธ์กับจีนในหลายๆด้านก็ต้องเข้าใจตรงนี้ครับ ต้องเข้าใจเลยครับว่าไม่มีการแบ่งเส้นระหว่างเอกชนกับการเมืองไม่มีการแบ่งเส้นระหว่างธุรกิจกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่มีการแบ่งเส้นระหว่างธุรกิจกับรัฐบาลจีน แม้กระทั่งจำนวนนักท่องเที่ยวรัฐบาลจีนยังใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเลยครับ เมื่อมีปัญหากับประเทศไหน ประเด็นความขัดแย้งประเทศไหน พรรคคอมมิวนิสต์ ผ่านรัฐบาลผ่านกระทรวง ที่เกี่ยวข้องเพียงแค่ โทรศัพท์ไปบอกกับคนที่ มีหน้าที่รับผิดชอบว่าช่วงนี้เรา ไม่ให้นักท่องเที่ยวจีนไปประเทศนี้ดีไหม เคยเกิดกับเกาหลีใต้มาแล้วครับ เพราะนโยบายที่เกาหลีใต้ยอมให้อเมริกามาตั้ง ระบบต่อต้านขีปนาวุธซึ่งจีนไม่พอใจ จีนถือว่ามาตั้งหลังบ้านเขาเลย แต่ปรากฏว่า เมื่อเกาหลีใต้ไม่ยอมจีนก็สั่งการเลยครับ หยุดนักท่องเที่ยวจีนไปเกาหลีใต้ หายแวบไปเลยครับ เกือบปีนะครับกว่าที่ เรื่องราวจะกลับมาสู่ภาวะปกติเมื่อ รัฐบาลเกาหลีใต้ยอมลดลาวาศอกเท่านั้น ฉะนั้นในเมืองจีนไม่มีอะไรที่ไม่ใช่การเมืองครับ แม้กระทั่งแจ็คหม่าก็ตาม ไม่มีข้อยกเว้นคุณจะรวยแค่ไหน คุณก็ยังอยู่ใต้พรรคคอมมิวนิสต์จีนเพราะพรรคคอมมิวนิสต์จีน กำกับดูแลควบคุมชีวิตของทุกคนในประเทศครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ